นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงความสำคัญนะคะแล้วก็ประโยชน์ ของราคาปิดเนาะทุกคนทราบเนาะว่าอันนี้เราเรียกว่าราคาปิด อันนี้เรียกว่าราคาเปิด อันนี้เรียกว่าจุดสูงสุด อันนี้เรียกว่าจุดต่ำสุด แล้วอันนี้เรียกว่าไส้นะคะอันนี้เป็นความรู้ขั้นพื้นฐานหมดเลยนะคะลุงคิดว่าทุกคนน่าจะรู้แล้ว แต่สำหรับใครที่ไม่รู้เนาะก็คือให้ท่านเข้ามา Google แล้วก็พิมพ์เลยค่ะ แท่งเทียนหรือ candlestick นะคะ มันก็จะขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ทีนี้ท่านสามารถคลิกตรงรูปภาพวิดีโอได้หมดเลยนะคะมาคลิกตรงรูปภาพก่อน นะคะ ก็จะมี หลายๆท่านที่เขาทำไว้ดีมากๆ เขาก็จะอธิบายให้ฟังนะคะว่า ตรงนี้เรียกว่าราคาปิดนะคะ ตรงนี้เรียกว่าราคาเปิดถูกไหมอ่ะคนนี้ก็อธิบายเหมือนกัน ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ตรงนี้เรียกว่าราคาอะไร ราคาเปิด ตรงนี้เรียกว่าราคาปิดนะคะ ต่อให้นะคะ เราไปเรียนกับใครก็ตามเขาก็จะบอกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรนะคะ เป็น close นะคะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็น open นะคะ เหมือนกันหมดนะคะ เหมือนกับเราเขียนกอไก่อะมันก็ต้องกอไก่ มันก็หน้าตาแบบนี้หมดนะคะ เราเขียนอะไร A B C มันก็ต้องเป็น pattern เดียวกัน ไม่ว่าใครจะสอนก็ตามนะคะ มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ มันเป็น pattern เนาะนะคะ ดังนั้นเนี่ย มันเป็นความรู้ขั้นพื้นฐาน เรารู้อยู่แล้วว่าราคาปิดมันอยู่ที่ตรงนี้ ราคาเปิดมันอยู่ที่ตรงนี้ ทีนี้เราจะหาประโยชน์อะไรได้จากราคาปิดได้ราคาเปิด อ่ะ มาดูนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูชัดๆนะคะ ประโยชน์ของราคาปิดนะ เรารู้แล้วว่ามันเป็นอย่างไรราคาปิดเอามาดู เราจะหาผลประโยชน์อะไรได้จากราคาปิดนะคะอ่ะ มาดู อันนี้คือ trend line เราวาง trend line ไว้ที่ราคาปิด ทุกทุกกราฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกราฟ day 4H 1H ทุกทุกแท่งเทียน จะมีราคาปิดราคาเปิดราคาสูงสุดต่ำสุดเสมออ่ะอันนี้ลุงจะยกตัวอย่าง time frame day ให้ แล้วให้มาดูรายละเอียดใน time frame เล็กๆ คุณจะเห็นได้ชัดนะคะ เอานะคะ เส้นแบ่งแยกดินแดนเนี่ย เส้นสีขาว trend line เนี่ยเราจะเอาไว้แบ่งนะคะ เอาวางไว้ที่ราคาปิด แล้วก็ถ้ามันพุ่งขึ้นแบบนี้นะคะ เราจะมองว่าถ้าเนื้อเทียนมากองกันอยู่ด้านบน เราจะมองว่าอะไรคะแรงขาย เออแรงซื้อนะคะ โทษทีนะคะ ตรงนี้จะเป็นแรงซื้อ เมื่อใดก็ตามที่แท่งเทียนมากองกันอยู่ด้านล่างแบบนี้ นะคะ แรงขายได้เปรียบนะ ทีนี้เราก็จะวางตำแหน่งนะคะ ไว้ที่ตรงนี้อ่ะไว้ที่ตรงนี้นะ เพื่อที่เราจะดูนะคะ ดูกราฟ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเห็นไหมด้านขวามือ อันนี้ time frame 1H time frame day หน้าตาแบบนี้ ลุงถึงบอกว่าคุณต้องมีจอคอมพิวเตอร์หลาย ๆ จอ มันจะได้มองว่า อ๋อ ตอนนี้ time frame day เป็นแบบนี้นะ time frame 1H มันวิ่งแบบนี้นะ time frame 5 นาทีมันวิ่งแบบนี้ เราจะได้คิดออกว่า อ๋อ การวิ่งของกราฟในแต่ละ time frame เป็นลักษณะแบบใด แต่คนส่วนใหญ่ก็จะตอบกลับนะคะว่าเป็นเทรดเดอร์ มือถือเครื่องเดียวก็พอ ถ้าคุณเก่ง อ่ะ อันนี้ก็ไม่ว่ากันแล้วแต่นะคะ ก็ อ่ะทีนี้ราคาปิดมันอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมอ่ะทีนี้เราจะได้ประโยชน์อะไรคุณดูนะ เมื่อใดก็ตามที่ราคาเนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมันมาเหยียบตรงราคาปิดนะคะแล้วมันมากองอยู่ทางฝั่งเขียวเราจะพยายามหาอะไรคะ หาจังหวะออก order buy เพราะว่าฝั่งไหนได้เปรียบฝั่ง buy อันนี้เนี่ยไม่ใช่ pending order นะไม่ใช่เป็นการ pending order คุณต้องอยู่หน้ากราฟแล้วดู price action ต่างๆแต่เรารู้แล้วว่าฝั่งไหนได้เปรียบคะฝั่ง buy ได้เปรียบเพราะว่าเส้นแบ่งแยกดินแดนมันอยู่ตรงนี้แล้วไง นะคะมันแบ่งกันอยู่ตรงนี้แล้วถ้ามันขึ้นมันก็ต้องเนื้อเทียนก็ต้องมากองอยู่ฝั่ง buy แต่ถ้ามันลงเนื้อเทียนก็ต้องมากองกันอยู่ฝั่ง sell ถูกไหม นะคะเนี่ยคือประโยชน์ของราคาปิดกรณี pending order ลุงสอนไปแล้วนะคะก็คือการวางนะคะก็คือเราจะดูวิเคราะห์แท่งต่อแท่งนะคะแท่งนี้มีแนวโน้มที่จะ buy หรือ sell คำตอบก็คือ buy เพราะมันยก low ยก low ยก high ยก high นะคะ อ่ะมาดูต่อนะคะมาดูต่อนะว่าเฉลยวันนี้จะจบ buy หรือ sell คำตอบก็คือ จบ buy นะคะทีนี้เราก็จะเห็นแล้วว่านะคะราคาปิดอยู่ตรงนี้อ่ะทีนี้เรายังคิดไม่ออกว่าเอ๊ะ time frame เล็กๆพรุ่งนี้เนี่ยนะวันนี้เนี่ยราคาปิดมันอยู่ตรงนี้เส้นแบ่งแยกดินแดนมันอยู่ตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้เนี่ยนะ เราจะเทรดยังไง ถูกไหมถ้าคุณยังคิดไม่ออกนะคะ ก็เหมือนเดิมวางเส้นแบ่งแยกดินแดน ไว้ที่ตรงนี้ทีนี้ เราก็ขยับตรงนี้มาไว้ที่ตรงนี้เพราะว่าเราอยากรู้ไงว่าพรุ่งนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามันวิ่งขึ้นข้างบน มันก็ต้องเขียวดิแต่ถ้ามัน ลงมาข้างล่างมันก็ต้องแดงดิมันก็มีแค่นี้ค่ะถ้ามันไม่ขึ้นก็ลงถูกไหมอันนี้เป็นเส้นการแบ่งแยกเรามาดูซิ มันขึ้นไปก่อน มันลงมาทำไส้ มันลงมาทำไส้นะแล้วมันก็สะบัดขึ้นไปเห็นปะ นะคะอันนี้นะคะคุณใช้ price action เข้าได้เลยนะคะ bullish engulfing ปังเข้า order buy ได้เลย โอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะคะว่าตรงนี้มันเป็นเส้นแบ่งแยกทุกนะคะอ่ะทีนี้ time frame 1H บ้างนะคะถามว่า time frame 1H เนี่ย มีเส้นแบ่งแยกดินแดนไหมมีนะคะอันนี้คือราคาปิดเราวางเส้นแบ่งแยกดินแดนไว้ที่ราคาปิดปึ้ง เห็นไหมเมื่อใดก็ตามที่แท่งเทียนมันอยู่บนเส้นแบ่งแยกดินแดนเนี่ย มันคืออะไรฝั่ง buy ดังนั้นเราก็จะมองออกออเดอร์ buy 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 ไปนะคะทีนี้มาดูอันนี้ เส้นแบ่งแยกดินแดนก็คืออยู่ที่ตรงนี้ ราคาเนี่ยเห็นไหมมันไม่ขึ้นมันขึ้นไปเป็นไส้เทียนแล้วก็เป็นแดงกลับมา เห็นไหมคะทีนี้มันจะมาทำไมมันมาทดสอบ จุด ต่ำสุดตรงนี้ไง อันนี้เดี๋ยวไว้อีกวิดีโอหนึ่งนะคะก็คือประโยชน์ของจุดต่ำสุด มีไว้ทำอะไรนะคะแต่ว่าวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของประโยชน์ของทำไมคะราคาปิด นะคะราคาปิดมันมีประโยชน์มันคือเส้นการแบ่งดินแดนเลยนะคะถ้าไม่ขึ้นก็ลงนะคะราคาปิดนะคะ ราคาปิดของอะไรอีกคะ ราคาปิดของแท่งนี้ชัดเจนเนาะราคาปิดของแท่งนี้อยู่ที่ตรงนี้ถูกไหมคะดังนั้นนะคะ ราคาปิดของแท่งนี้อยู่ที่ตรงนี้ดังนั้นนะคะอะไรก็ตามที่มันพุ่งขึ้น มันก็จะขึ้นถูกไหมราคาปิดที่นี้อะไรก็ตามที่มันพุ่งลง มันก็จะอยู่ในฝั่งนี้นั่นหมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่ราคาข้ามเส้นแบ่งแยกขึ้นไปปึ้ง มันก็จะขึ้นแต่ถ้ามันอยู่มันลงมันก็จะลง มันง่ายมากเลย นะคะ หวังว่าจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ